โหด้านหลังนี่ไม่ใช่ sound effect นะครับสาวๆกำลังลุ้นอยู่ครับเสียงแทรกเข้ามาเลยครับ
โอ้โหคิดบวกเป็นบวกคิดแลกเป็นแลกโอ้
ว่าถ้าระยองฮิสั้นจันฮิยาวครับ
ฉากเลยครับแม่เพชรใจแสนครับเคมานักมวยอิหร่านนี่ก็อยู่ค่ายเควันมวยไทยยิมครับโอ้โหแลกหมัดกันนะครับไม่ถึงสามยกครับ
ถ้าพูดง่ายๆต้องเปลี่ยนพฤติกรรมกันใหม่นะครับ
ของเราก็เกรงแน่นเหมือนกันครับต้องดูครับใครพลาดก่อนโอ้โหเจอเข้าไปครับ
ก็เริ่มสนใจในเรื่องเกมการต่อสู้มากขึ้นครับ
โอ้โหเจอหมัดครับ
โอ้ยโอ้ยดูครับดูจังหวะเน้นสาวกันเลยครับเดี๋ยวก็รู้ครับจะไประยองหรือจะไปเที่ยวอิหร่านโอ้
โอ
ย้อีกแล้วครับท่าน
ย
อีกแล้วครับท่าน
เอาละครับแหมเพชรใจแสนนี่ใจแสนสมชื่อครับลุกขึ้นมาได้ครับแม่บวกครับคิดจะบวกเหมือนกันแม่เอากันครับเพแมน เพชรใจแสนสับศอกโอ้โห
โอ้โหด้านหลังนี่ไม่ใช่ sound effect นะครับสาวๆกำลังลุ้นอยู่ครับเสียงแทรกเข้ามาเลยครับ
โอ้โหคิดบวกเป็นบวกคิดแลกเป็นแลกโอ้คู่นี้ครับช้าเลยครับ
อ่ะดูนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ กับ Hardcore มวยมันพันดุครับทางช่องแปดนี่นัดตัดริบบิ้นครับผู้บริหารช่องแปดนั่งอยู่ด้านหลังนี่แหม่นั่ง ต้องบอกว่าก้นไม่ติดพื้นเก้าอี้นะครับนี่ลูกกระชากลูกนี้ครับสุดยอดครับสิทธิชัยอินเอียดขวางทั้งตัวเลยครับแล้วดูครับหลังจากนั้นเจอกำปั้นเข้าไปครับ โอ้โหเขาเน้นกำปั้นครับแล้วได้ผลจริงๆครับโดนไปสองนับครับโอ้โห กดเต็มเต็มกำปั้นเลยครับ
รวงไปเป็นนกปีกหักเลยครับแล้วดูครับเดี๋ยวดูนับที่สองครับเป็นการเตะก้านคอนะครับ นี่ครับป้าบเข้าไปโอ้โหนี่ขนาดติดนวมนะครับล้มทั้งยืนเลยครับ เพชรใจแสน
นี่เป็น ครับแกเกิดอะไรขึ้นครับเราโดนสองนับแล้วไม่มีอะไรจะเสียนะครับ
แม่ลูกนี้ครับ เอาละครับเดินเลยครับทางด้านของเพชรใจแสนครับต้องเอาคืนเลยครับโอ้ย แม่
สิบหกย่อนย่อนครับเด็กคนนี้แหมล็อกเก็บหมัดดีๆครับ
โอ้โหเจอศอกครับโดนเข้าไปต้องถอยเลยครับลูกนี้ เจอหมัดครับคาอยู่ที่มุมอย่างนี้ไม่ดีครับอ้าวสวนหมัดเหมือนกันครับแต่คุณเชื้อชัยครับวันนี้ยังไม่มีแตกเลยนะครับมีแต่น็อกกันแบบโป้งเดียวเปรี้ยงเดียวเอาเลยครับ
อย่าเพิ่งเรียกเลือดเสามาแล้วอาทิตย์มีแล้วสอง
เรียกว่าดูกันแบบเสียวไส้เอาเลยครับต่อยลำตัว
ทีนี้ครับเอาแล้วครับ ต้องบอกว่าสุดมันสุดระทึกจริงๆครับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ นัดเปิดสนาม สิบเก้า ตุลาคมบันทึกเป็นความทรงจำเลยครับกับช่องแปดนะครับมีให้ชมถึงสองวันนะครับ เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับนี่จังหวะกระแทกครับ อาจจะมีบ้างครับช่วงแรกกำปั้นกันไปครับนี่ครับ แต่ว่าต่างคนต่างสู้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ กรรมการสิทธิชัยอินเอียดบนเวทีนั้นสุดยอดมากครับดูกองเชียร์ด้านหลังของ นักมวยจากมุมแดงครับนี่ครับ มาจากระยองครับทีมเชียร์ของ เพชรใจแสน อายุน้อยก็จริงแต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับนักสู้จากลุ่มน้ำเค็มระยองฮิ
นี่ครับนะครับว่ากำปั้นไม่มีรูครับยังไม่รู้ว่าจะออกทางไหนครับเอ้าแม่พวกโอ้โหน่าเลยครับโอ้โหอย่างนี้
เสียหนึ่งแต้มเท่านั้นเองครับแต่ถ้ายกเดียวสามนับนี่จบเลยครับ
โอ้โหดูครับแม่ฤาษีบทยาครับ
ท่าม้าดีดกะโหลกครับทางด้านของเพชรยายแสน โอ้ไอ้หนูใจเพชรจริงๆครับเด็กคนนี้
พยายามจะเข้าวงในครับโอ้ยฟันศอกไม่โดนโอ้ยแข้งซ้ายครับ นี่ครับพยายามจ้วงหมัดครับ แม่แต่ของเขายาวกว่าจริงๆครับทั้งหมัดทั้งแข้งครับถึงก่อนครับ นี่ครับต่อยกันทางด้านของเพแมนนี่เซไปเหมือนกันช่วงต้นยก และนี่ครับฤาษีบทยาโอ้โหจากนั้นครับเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีม้าดีดกะโหลกอยู่นะครับ
ถ้ากล้าใช้กล้าโชว์กล้าฉายนะครับ ยังเป็นนัดแรกของเขาครับอยู่ที่การปรับจูนเกมแล้วนะครับ เสริมสร้างกันต่อไปครับนี่เป็นการต่อยอดครับ